สวัสดีค่ะ NYLONThailand พวกเรา ar3na
พวกเรา
สวัสดีค่ะ พริม ดิษรา ดิสกุล ณ อยุธยานะคะ
สวัสดีค่ะชแตมป์ ณมนสวัสดานนท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโคมินซออายุ15ปีค่ะ
Arena มันหมายถึงสังเวียนแห่งความฝันของพวกเรานะคะ เหมือนสมรภูมิก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็ไป train กันที่เกาหลีมา 2 ปี แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็สู้กับความฝันมาตลอดนะคะ ก็เลยอยากจะเอา meaning ของเลข 3 เนี่ยใส่เข้าไปในชื่อด้วย ก็เลยกลายเป็น ar3na แต่ว่าเปลี่ยน e เป็น 3 ค่ะ
อย่างเพลงกับพี่สแตมเนี่ยจะออดิชั่นจากไทยไปก่อนแล้วก็ไปออดิชั่นที่เกาหลีอีกรอบนึง เจอกันครั้งแรกเลยคือที่สนามบิน ส่วนของมินซอเขาจะออดิชั่นแบบออดิชั่นรวมอันใหญ่อยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วเนาะ
จริงๆ หนูว่าพวกเราสามคนมี character ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ แต่พอมารวมกันแล้วมันก็เหมือนเป็น combination ที่ดีนะคะ
ทุกๆวันเนี่ยก็จะมี schedule ไปเข้าฟิตเนสตอนเช้าแล้วตอนบ่ายถึงตอนเย็นก็จะเป็นซ้อมแล้วก็มีเรียนเต้นเรียนร้องเพลงเรียน acting เรียนดนตรี
일단 연습생 생활하는 게 제일 그냥 힘들었던 것 같아요. 그냥 약간 힘든 일을 꼽다기보다는 그냥 매일매일이 좀 힘들었습니다.
น้องบอกว่าตอนที่เป็น trainee นะคะ เป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็แบบแอบท้อด้วยคือ
ไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นปัญหาเหนื่อยพิเศษ เหมือนกับว่าทุกๆวันมันก็
ค่อนข้างเหนื่อย
มีช่วงที่เหนื่อยแล้วก็ท้อใจ คือด้วยความที่มันอยู่ใน system ที่ค่อนข้างจะหนัก ด้วยความที่คิดถึงบ้านด้วย ก็ทำให้พวกเรากดดันพิมคิดว่าแบบการคุยกันเองอ่ะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เพราะว่าถึงเราจะเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเราสามคนที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นจริงๆอะค่ะ
กลุ่มเรามันเป็นเหมือนจุดรวมตัวของหลาย ๆ วัฒนธรรมนะคะ และหนูว่าอีกจุดเด่นหนึ่งของ ar3na ก็คือเหมือนระบบการ train ด้วยค่ะ แล้วก็ทีมเวิร์คของพวกเราด้วยหนูว่า ความหมายมันหมายถึงว่าเหมือนเราผ่านอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะทำตามความฝันนะคะ ก็อย่ากลัวที่จะทำตามความฝัน แล้วก็มาทำตามความฝันไปพร้อมกับพวกเราค่ะ ส่วนคอนเซปต์อะต่างคนต่างมีคอนเซปต์ของพี่สำหรับหนูอะเหมือนของหนูเป็นคอนเซปต์ rebellious นะคะ แต่จริง ๆ แล้วถ้าแปลตรง ๆ เป็นภาษาไทยมันหมายความว่ากบฏนะคะ แต่มันเป็นเหมือนการที่ว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะทำตามสิ่งที่หนูอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยส่วนของมินซอนนะคะเป็นคอนเซปต์
ค่ะ
fearless นะคะ เหมือนเป็นเด็กที่กล้าหาญนะคะ ไม่กลัวอะไรเลย ส่วนของพิมพ์นะคะเป็น strive นะคะ เป็นคนที่พยายามแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ Wanna see you smile, wanna see you smile, baby.
이번 Move On 저희 두 번째 싱글은요, Come Get It Now랑은 좀 상반된 컨셉인데요. 이제 Come Get It Now에서 저희의 에너지를 보여줬다면 이번 곡은 이제 저희의 이미지, 저희의 매력을 보여줄 수 있는 잔잔한 발라드 음악이고요. 약간 사람들에게 위로의 메시지, 지금 이렇게 힘든 시기에 위로의 메시지를 전하는 그런 뜻이 담긴 노래입니다.
Come Get It กับเพลง Move On เนี่ยมันต่างกันมากๆนะคะ
คืออย่างเพลงแรกอย่างที่มินโซบอกไว้ว่าจะเป็นเพลงแบบเต้นเพลงเร็วก็ต้องโฟกัสการที่เราจะร้องแล้วก็เต้นไปพร้อมๆกันส่วนเพลงนี้มันจะยากตรงที่ว่าเราต้องร้องออกมายังไงให้คนฟังรู้สึกถึงสิ่งที่เรากำลังจะสื่อให้เขาฟังอะค่ะ
มี message ว่าอยากให้ทุกคน move on ไปกับพวกเรา ar3na ค่ะ
อย่ามาสนใจเธอบ้างไหม
เพลง Move On นี่เป็น combination ของ pop กับ R&B มารวมกันนะคะ Come Get It Now เป็น trap EDM ค่ะ
วงเราไม่ได้มีว่าแบบต้องทำเพลง pop R&B เท่านั้นต้องทำเพลงแบบ EDM เท่านั้น ก็คืออาจจะเปลี่ยนแนวเพลงไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ
일단 저는 이제 여기에서 데뷔를 하기 전에는 그렇게 T-pop에 크게 접해본 적이 없었어요. 그래서 이제 여기 왔을 때 노래도 이제 좀 듣고 하면서 이제 많은 걸 배우고 약간 되게 또 다른 되게 다양한 음악이 있구나 약간 이런 걸 느꼈습니다.
เขาเป็นคนเกาหลีใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ค่อยได้เคยฟังเพลงของไทยเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาที่ไทยเนี่ยก็ฟัง T-pop บ้างแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ก็ ar3na ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของ T-pop อยากจะเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งให้คนดูเข้ามาติดตาม T-pop เพิ่ม แล้วก็อยากจะเป็นแบบความสุขให้กับคนหลาย ๆ คนที่เข้ามาดู T-pop เพิ่มนะคะ
อยากให้มีคนมาฟังเพลงของพวกเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะให้คนแบบฟังเพลงแล้วแบบ get message ที่เราพยายามจะสื่อสารออกไป
แค่อยากให้คนมีความสุขที่ได้ดูพวกเราที่ได้ฟังเพลงของพวกเราค่ะ ไม่ได้มีแบบ goal ว่าจะต้องแบบไปถึงไหนถึงไหน แค่แบบอยากให้มีคนชอบแล้วก็ enjoy การดูพวกเราค่ะ
ค่ะ
พอได้แล้วคนที่ใช่ไหม
일단 저희가 이런 상황 때문에 못 만나서 정말 너무 아쉽고요. 정말 너무너무 보고 싶은 아이리스 이제 코로나가 끝나면 정말 빨리 만날길 기원합니다.
ก็ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราไม่ได้เจอ IRIS ทุกคนนะคะ หลังจากโควิดจบลงแล้ว ไว้เจอกันนะคะ IRIS ทุกคน ค่ะก็ฝากซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรา ar3na ด้วยนะคะ เพลง Move On ตอนนี้ฟังได้แล้วในทุก streaming platform เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม MV ของพวกเราค่ะ ทางช่อง YouTube 411ent นะคะ และยังสามารถติดตาม SNS ของพวกเรา ar3na ได้นะคะ ทาง arena_official ค่ะ
ค่ะ
Move on, move on.